สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เรามาดูกันนะคะว่าสาวๆบ้าน Fordham ได้ทานอะไรเป็นอาหารเย็นนะคะ So Nora, what's for dinner today?
So today we're having spaghetti bolognese, garlic bread, and tomato soup.
Is it yummy?
Yes, very yummy.
Let's see. ค่ะสำหรับวัตถุดิบที่จะใช้ในการทำอาหารทั้งหมดในวันนี้นะคะ ก็เริ่มต้นด้วยเส้นพาสต้าก่อนนะคะสำหรับวันนี้เนี่ยเด็กๆอยากทานเส้นสปาเกตตี้นะคะ แล้วก็ซอสโบโลเนสนะคะเอ่อถ้าบ้านไหนสะดวกซื้อที่เป็นที่เป็นขวดโหลที่เขาขายสำเร็จรูปนะคะ แต่ว่าสำหรับที่บ้านของเราเนี่ยเราจะทำขึ้นมาแบบสดๆเลยนะคะ แต่ว่าเราจะทำเป็นหม้อใหญ่ครั้งเดียวประมาณอาทิตย์ละครั้งนะคะ แล้วก็เก็บแบ่งส่วนเอาไว้ให้พอสำหรับรับประทานในแต่ละมื้อสำหรับประมาณคน สามถึงสี่ คนนะคะ จากนั้นก็จะมีตัวของมะเขือเทศนะคะ ก็เป็นมะเขือเทศแล้วแต่ใครชอบรสชาติแบบไหนสำหรับที่บ้านก็จะเน้นที่เป็นมะเขือเทศที่มีเนื้อเยอะหน่อยนะคะ แล้วก็รสชาติรสชาติค่อนข้างจะ ออกเปรี้ยวๆนิดนะคะ แล้วก็กระเทียมนะคะ ใบโหระพา พริกไทย เกลือนะคะ เนยนะคะสำหรับทำขนมปังกระเทียม แล้วก็ มันจะมีอันที่เราจะใช้เวลาเรา อบตัวมะเขือเทศนะคะ ก็คือภาษาไทยดิฉันไม่ทราบเหมือนกันว่าเรียกว่าอะไรนะคะ แต่ว่าภาษาอังกฤษก็คือ bay leaves นะคะ ซึ่งเขาจะมีขายเป็น เป็นขวดนะคะ อยู่ในเอ่ออยู่ในซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ แล้วก็สามารถซื้อได้เป็นแบบที่เป็นใบอบแห้ง ใส่เข้าไปแล้วเนี่ยมันก็ทำให้ตัวซอสมะเขือเทศเนี่ยมีกลิ่นหอมของสมุนไพรมากยิ่งขึ้นนะคะ ค่ะ หลังจากที่เราเตรียมวัตถุดิบทุกอย่างพร้อมสำหรับการปรุงอาหารแล้วนะคะ เราจะมาเริ่มต้นกันที่การเซตตัวเตาอบไว้ที่ สองร้อยห้าสิบ องศาเซลเซียสนะคะ ค่ะ จากนั้นเราจะหั่นมะเขือเทศเป็นหั่นครึ่งนะคะ แล้วก็ กระเทียมนะคะ หั่นครึ่งเหมือนกันทั้ง ทั้งหัวใหญ่ๆเลยนะคะ ไม่ใช่เป็นกลีบนะคะ แล้วก็โรยด้วย เกลือแล้วก็พริกไทยดำนะคะ วางตัวก้านของต้นมะเขือเทศนะคะ แล้วก็ bay leaf นะคะ จากนั้นก็ราดด้วยน้ำมันมะกอก ราดให้ ให้ ให้พอให้มีความชุ่มชื่นนะคะ จะได้ช่วยให้ตอนที่เราอบตัวมะเขือเทศเนี่ย มันจะได้ไม่ไหม้นะคะ ค่ะ และนี่ก็จะเป็นหน้าตาของมะเขือเทศของเรานะคะ หลังจากที่อบอยู่ในตู้อบเป็นเวลา ยี่สิบ นาทีแล้วนะคะ ค่ะ หลังจากที่มะเขือเทศออกมาจากตู้อบเลยนะคะ เราก็จะใส่มะเขือเทศที่เราอบไปเนี่ยนะคะ ลงในหม้อที่มีน้ำร้อนเดือดนะคะ ซึ่งในน้ำร้อนตัวนั้นเนี่ยเราจะใส่ ผงซุปผักนะคะ ซึ่งอันนี้ก็หาซื้อได้ตามซูเปอร์มาร์เก็ตเช่นเดียวกันนะคะ ก็จะใส่เข้าไปแล้วก็ต้มจนน้ำจนเนื้อมะเขือเทศเนี่ย นุ่มเปื่อยนะคะ ในระหว่างที่เราต้มมะเขือเทศอยู่นะคะ เราก็จะมาอุ่นตัวซอสโบโลเนสที่เราทำเอาไว้ เพราะเวลาเราทำเนี่ยเราทำเยอะใช่ไหมคะ เราก็จะเอาไปแช่แข็งเอาไว้ ดังนั้นเนี่ยมันก็จะใช้เวลาในการละลายตัวซอสที่เป็นน้ำแข็งนะคะ พอนิ่มซอสมันเป็นน้ำสักหน่อยแล้วเนี่ยเราก็เอามาใส่ในหม้อนะคะ แล้วก็อุ่นให้มันร้อนนะคะ เหมือนกับเพิ่งทำสดใหม่ๆเลยค่ะ ค่ะ ในระหว่างที่เรากำลังอุ่นซอสโบโลเนสอยู่ด้วยเนี่ย มะเขือเทศเราก็สุกได้ที่แล้วใช่ไหมคะ เราก็เอาตัวเครื่องปั่นเนี่ยค่ะ เครื่องปั่นแบบมือจับนะคะ ดิฉันพบว่ามันสะดวกมากเลย สะดวกกับการ เอ่อ เทซุปออกมาแล้วมาใส่ในเครื่องปั่นที่เป็นอีกชิ้นหนึ่งนะคะ พอเอาปั่นๆมือแบบนี้ก็สะดวกดี ถ้าเกิดใครสามารถหาซื้อได้เนี่ย แล้วก็ชอบทานซุปผักนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเครื่องมือที่มีประโยชน์มาก แล้วก็จะปั่นน้ำมะเขือเนื้อมะเขือเทศที่เรา เอ่อ ต้มอยู่ในหม้อเนี่ยค่ะ ให้ ให้เนื้อมันเป็นละเอียดนะคะ แล้วก็ละลายเข้าไป ข้นอยู่ในน้ำซุปนะคะ ซึ่งน้ำซุปนี่นะคะ ก่อนที่เราจะปั่นเนี่ย เราอาจจะใส่ตัวใบโหระพาเข้าไปด้วยนะคะ เพื่อให้ตัว เอ่อ รสชาติของซุปมะเขือเทศเนี่ย มันมีรสชาติของตัวสมุนไพรเข้าไปด้วยนะคะ ค่ะ ในระหว่างที่เรารอให้เนื้อมะเขือเทศที่เราปั่นจนเป็นชิ้นเล็กๆแล้วเนี่ย เข้ากันได้ดีกับน้ำซุปผักที่เราเตรียมไว้นะคะ บน บนหม้อที่ยังต้มเดือดอยู่ด้วยไฟ ไฟประมาณปานกลางนะคะ แล้วก็ตัวซอสโบโลเนสที่เราก็กำลังละลายอยู่อีกหม้อหนึ่งเนี่ยนะคะ เราก็จะหันมาเตรียมทำตัวขนมปังกระเทียมแล้วนะคะ เตาอบเนี่ยเรายังไม่ได้ปิดนะคะ เรายังอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ องศานะคะ ก็เราเอาเนยนะคะ ที่ ที่นิ่มแล้วนะคะ รวมกันกับกระเทียมนะคะ ก็ปริมาณกระเทียมก็ตามที่แต่ละคนชอบเลยค่ะ ชอบกระเทียมมาก ชอบกระเทียมน้อยนะคะ เอากระเทียมแล้วก็เนยเนี่ยรวมกัน ถ้าเกิดใครใช้เนยที่เป็นเนยแบบเค็มแล้วก็ไม่จำเป็นต้องเติมเกลือนะคะ แต่ถ้าเกิดใครใช้แบบจืดก็จะเติมเกลือเข้าไปนิดหน่อย แล้วก็อาจจะใส่โรสแมรี่นะคะ หรือว่าออริกาโนอะไรก็ได้ที่ ที่เป็นสมุนไพรที่แต่ละคนชอบนะคะ เอาไปผสมรวมกันกับตัวเนยนะ ให้ตี ให้เข้ากันนะคะ แล้วก็หั่น ขนมปังเป็นแบบเฉียงนะคะ แล้วก็เอาเนยเนี่ยค่ะ ทาขนมปังทั้งสองด้านนะคะ แล้วก็เอ่อเอาไปใส่ในเตาอบนะคะ แล้วใช้เวลาประมาณ สิบ นาทีค่ะ แล้วก็ตัวขนมปังกระเทียมก็จะพร้อมให้เรารับประทานได้นะคะ ทาดา นอรา
Yay.
เห็นไหมคะ ขนมปังกระเทียมเราสวยเลยนะคะ เป็นสีน้ำตาลสวย แล้วก็เนยก็ละลายเข้ากันข้างในนี่ก็แบบรสชาติดีมากเลย ดูน่าทานมากเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นโต๊ะอาหารเย็นของพวกเรานะคะ ก็มีคุณแม่นะคะ แล้วก็ลูกสาวสามคนทานสปาเกตตี้โบโลเนสกับซุปมะเขือเทศ แล้วก็ขนมปังกระเทียมด้วยกันนะคะ หวังว่าทุกคนจะชอบใจนะคะ กับเมนูนี้ก็ทำได้ไม่ยากเลย เดี๋ยววันไหนมีโอกาสจะได้ทำตัว เอ่อ ตัวซอสโบโลเนสแบบ From scratch นะคะ เดี๋ยวให้ทุกคนได้ดูว่าวิธีการทำเนี่ยมันง่ายแค่ไหนนะคะ ถ้าเกิดว่าอย่างดิฉันทำได้เนี่ยคิดว่าทุกๆคนก็ได้ทำได้ไม่ยากเลยค่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ